สิวเสี้ยนหัวดำที่จมูกเกิดจากอะไร สวัสดีครับหมอรุจครับผม วันนี้หมอมีตัวอย่างนะครับ มี จุดดำๆที่จมูกนะครับ หลายๆคนจะคิดว่าเป็นสิวอุดตันหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นสิวเสี้ยนนะครับหมอมาส่องให้ดูกันเลยนะครับ พอส่องดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น ในเคสเนี่ยนะครับ จะมี sebum หรือว่าความมันที่ ผลิตออกมาเพิ่มขึ้น เมื่อเจออากาศเนี่ย ถูกออกซิไดเซชันทำให้กลายเป็นสีดำ อันที่สองเนี่ยบางคนเนี่ยจะมีขนที่ใบหน้านะครับ เหมือนตัวอย่างในเคสเนี่ยจะเห็นไหมครับ จะเป็นขนเส้นเล็กๆดำๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นลักษณะรูขุมขนกว้าง เราเห็นว่าเป็นจุดดำๆที่หลายๆคนเรียกว่าสิวเสี้ยนนะครับ ซึ่งนี้เนี่ย จะเห็นว่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นขนบวกกับ sebum ดังนั้นเนี่ย การรักษานะเบื้องต้นเลยหมอจะแนะนำหนึ่งทากรดวิตามิน เอ ก่อนนอนหรือว่าพวกเรตินอลหรือ บี เอช เอ ก็ได้ วันเว้นวันมาครับเว้นซอกจมูกเพราะตรงจมูกเนี่ยถ้าไปโดนซอกจมูกเนี่ย รอบปากเนี่ยมันจะเกิดการระคายเคืองได้นะครับดังนั้นส่วนมากหมอจะให้ทาวันเว้นวันแล้วทา moisture ไปก่อนนะครับหรือว่าใครที่แบบว่าใช้รักษาสิวอยู่แล้วนะครับอันที่สองการใช้เลเซอร์เนี่ยเนื่องจากว่าสังเกตดูว่าเส้นขนเนี่ยมันเล็กมากนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้เลเซอร์กำจัดขนเนี่ยมันจะหนึ่งกำจัดขนสอง เขาเรียกว่า tightening นะครับ คือให้มันมีผิวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในรอบๆรูขุมขนให้เส้นขนดูเล็กลงนะครับหรือว่าจริงๆเนี่ยกำจัดขนเนี่ยหมอว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อันนี้อันนี้จากประสบการณ์นะครับผมแต่แต่บางท่านอาจจะชอบใช้อะไรเนี่ยนะครับอีกอันนึงคือการใช้เลเซอร์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการใช้ตัว Discovery Pico Laser โหมด High Fluence หน่อยนะครับก็จะได้ผลดีนะครับแต่จะแดงนิดนึง สองสาม วันนะครับ แล้วถ้าเกิดมีหลุมสิวร่วมด้วยเนี่ยก็รักษาแบบหลุมสิวไปเลยนะครับอีกอันนึงก็คือการใช้ นวัตกรรมเครื่องใหม่ล่าสุดเนี่ยที่หมอใช้อยู่เนี่ยหมอก็จะใช้เป็นตัว SylfirmX Plus นะครับตัว SylfirmX Plus เนี่ยเป็นเข็มทองคำที่ปล่อยพลังงานคลื่นวิทยุลงไปในชั้นผิวไม่ต้องห่วงเราสามารถเลือกพลังงานได้แล้วระดับความลึกได้นะครับอาจจะที่จมูกเนี่ยอาจจะใช้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด มากสุดนะครับมันจะไปกระตุ้นการสร้าง กระตุ้น skin rejuvenation สร้างกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนรอบๆรูขุมขน ให้รูขุมขน เล็กลงได้นะครับอันนี้ก็เป็น option หนึ่งในการรักษาโดยสรุปเนี่ยหมอก็จะแนะนำหนึ่ง ไม่ให้แกะไม่ให้แว็กออกนะครับยิ่งแกะยิ่งแว็กยิ่งเป็นใหญ่ขึ้นนะครับสองการทากรดวิตามิน A หรือ บี เอช เอ บริเวณจมูกก่อนนอนวันเว้นวันนะครับสาม จะใช้เป็นตัว Discovery Pico Laser สี่ ตัวใหม่ล่าสุดคือ SylfirmX Plus ครับใครมีข้อสงสัยปรึกษา